ท่าพักตามปกติ ประโยชน์ของท่า เพื่อให้ผู้ปฏิบัติผ่อนคลายอิริยาบถจากท่าตรง คำบอกคำสั่ง เป็นคำบอกแบบรวด ใช้คำบอก พัก เมื่อได้ยินคำบอก พัก ให้ผู้ปฏิบัติหย่อนเข่าขวาลงเล็กน้อย โดยส่วนอื่นๆของร่างกายอยู่ในลักษณะท่าตรง หมายเหตุ ท่าพักตามปกตินี้สามารถเปลี่ยนเข่าได้ ห้ามพูดคุยกัน และห้ามขยับเท้าหนึ่งเท้าใดเป็นอันขาด
ครูพัก
เมื่อต้องการกลับมาอยู่ในท่าตรง ได้ยินคำบอก แถว ให้ผู้ปฏิบัติสูดลมหายใจเข้าปอดสั้นๆ พร้อมกับยกหน้าอกขึ้น เมื่อได้ยินคำบอกตรง ให้กระตุกเข่าขวากลับไปอยู่ในท่าตรงอย่างรวดเร็วและแข็งแรง หลังจากนั้นให้ปฏิบัติในท่ายกอกไม่ต้องสะบัดหน้า
แถว ตรง